ขอบคุณพระเจ้าในเช้านี้เป็นเช้าพิเศษแท้ที่จริง เราทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าทุกวันทุกวันใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้เป็นวันพิเศษที่เราทั้งหลายได้เข้ามาเพื่อจะถวายเกียรติกับพระเจ้าในความชื่นชมยินดีที่มาจากพระเจ้านะครับพี่น้องพบมีพระวจนะคำของพระเจ้าที่เราจะศึกษาด้วยกันพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยข้อสี่และข้อห้านะครับวันแห่งการขอบพระคุณพระเจ้าหรือวันขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับ สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยข้อสี่แล้วข้อห้าพี่น้องอ่านข้อสี่ผมอ่านข้อห้านะครับหนึ่งสองสาม เพราะพระเจ้าประเสริฐความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจและความสัตย์สุจริตของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าพระองค์เจ้าข้า ในเช้าวันนี้ขอพระวจนะแห่งความจริงของพระองค์ที่มาถึงเราทั้งหลาย และเมื่อพระคำของพระเจ้าสัญญาอย่างไรจะสำเร็จอยู่ในชีวิตของเราเราถ้อยคำของพระเจ้านั้นเป็นทิพย์อาหารที่จะเลี้ยงดูจิตวิญญาณเราทั้งหลายให้เติบโตขึ้นกับพระเจ้าและพระองค์จะทรงตรัสผ่านท่ามกลางเราทั้งหลายและพระองค์จะนำเราทั้งหลายในถ้อยคำพระองค์ในเช้าวันนี้และพระองค์คาดหวังที่จะให้ลูกของพระองค์นั้นได้รับถ้อยคำของพระเจ้าและการเชื่อฟังในถ้อยคำของพระองค์และติดตามพระองค์เพราะพระพรแห่งการเชื่อฟังจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราทั้งหลายเมื่อเรารับพระวจนะคำพระเจ้าเราจะเป็นดินดีของพระองค์ที่จะเกิดผลสามสิบเท่าหกสิบเท่าร้อยเท่าโดยพระเมตตาของพระองค์เราขอการทรงนำทุกสิ่งนี้ร่วมกันในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องแท้จริงวันทุกวันเป็นวันแห่งการขอบพระคุณพระเจ้า แต่วันนี้เรารู้ว่าเป็นวันแห่งการขอบคุณพระเจ้าที่เราทั้งหลายสามารถขอบคุณพระเจ้าได้ตลอดปีที่ผ่านมาเพื่อเราจะเข้าเข้าสู่พระพรของพระเจ้าในวันคริสต์มาส หลายครั้งเราผ่านชีวิตที่เหตุการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา แต่ว่าในยุคในสมัยนั้นเขาขอบคุณพระเจ้าในเหตุการณ์ในความทุกข์หรือความสุขเกิดขึ้นในชีวิตของเขาโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลถ้าเราดูว่าฤดูการเก็บเกี่ยวก็คือในช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการเก็บเกี่ยวในชีวิตของเขาเขาได้เอาสิ่งของมาถวายแด่พระเจ้าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นธรรมเนียมคนที่เขาเรียกว่าอะไรคนอเมริกาเขาอาจจะเข้าใจในเรื่องวันการขอบพระคุณพระเจ้ามากเพราะเป็นเทศกาลที่เขาได้เกิดขึ้นในชีวิตของเขาในการกลับไปเริ่มต้นในอเมริกาในความทุกข์ยากของเขาแต่แท้ที่จริงการขอบพระคุณพระเจ้าเป็นสำหรับเราทั้งหลายทุกคนที่เป็นผู้เชื่อในพระเจ้านั้นที่เราจะขอบคุณพระเจ้า เพื่อเราจะมีความกตัญญูต่อพระองค์และก็เป็นโอกาสที่เราจะขอบคุณพระเจ้าในชีวิตของเราทั้งหลายและเมื่อเรากลับมามองในชีวิตของเราที่ผ่านมาเราพบความทุกข์ยากนะตลอดปีที่ผ่านมาหลายคนอาจจะพบกับการสูญเสียคนที่เรารักคนที่อยู่ใกล้ตัวเราแต่เราขอบคุณพระเจ้าเสมอในชีวิตของเราและเรารู้ว่าขอบคุณพระเจ้าในการเลี้ยงดูของพระองค์ที่ไม่เคยขาดในชีวิตของเราเราขอบคุณพระเจ้าทั้งครอบครัวและลูกหลานของเราที่เราเห็นพระพรเกิดขึ้นในชีวิตของเขาแท้ที่จริงเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้โอกาสที่เราจะสรรเสริญพระเจ้าในความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีในชีวิตของเรา ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยเนี่ยเป็นบทเพลงแห่งการสรรเสริญพระเจ้า เป็นบทเพลงที่เขาได้สรรเสริญพระองค์ในพระวิหารเพื่ออะไรพี่น้องเพื่อจะให้ พี่น้องประชากรของพระเจ้านั้นได้เข้ามายังพระนิเวศพระเจ้าเพื่อเขาจะขอบพระคุณพระเจ้าและก็สรรเสริญพระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าดูแลในชีวิตของเขา พี่น้องหลายคนบอกว่าชีวิตของเราเนี่ยนะครับปีที่ผ่านมาปีที่แล้วเราอาจจะล้มเหลวแต่ปีนี้เราเห็นพระพรของพระเจ้าในชีวิตของเรา ปีที่ผ่านมาสุขภาพร่างกายเราอาจจะรู้สึกไม่ดีและย่ำแย่แต่ว่าพอปีนี้เราเห็นพระพรของพระเจ้าที่พระเจ้าดูแลในเราทั้งหลายนะครับ ในพระธรรมหนึ่งเธสะโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบแปด จงขอบพระคุณในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลายนะครับพี่น้องพระคำของพระเจ้าบอกว่าจงขอบพระคุณพระเจ้า จงขอบพระคุณในทุกกรณี นะครับไม่มีอะไรที่เราขอบคุณพระเจ้าไม่ได้เอเมนพี่น้อง ทุกอย่างเราขอบคุณพระเจ้าได้และทุกอย่างเป็นเวลาอยู่ในเวลาของพระเจ้าในชีวิตของเราทั้งหลายทำไมการขอบพระคุณพระเจ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเพราะการขอบพระคุณพระเจ้าเป็นสิ่งที่พระองค์ได้แสดงและเห็นว่าทั้งหมดสิ่งที่เราเป็นอยู่สิ่งที่เรามีนั้นมาจากพระเจ้า ไม่มีอะไรบังเอิญพี่น้องแต่ทุกอย่างมาจากพระเจ้าดังนั้นเราจึงขอบพระคุณพระเจ้าเสมอในชีวิตของเราพี่น้องก็อยากจะแบ่งออกเป็นสามประการด้วยกันสำหรับวันแห่งการขอบพระคุณพระเจ้าทำไมเราจึงต้องขอบพระคุณพระเจ้านะครับประการที่หนึ่งก็คือว่าจงเข้าประตู ของพระองค์ด้วยการโมทนาพระคำพระเจ้ากล่าวอย่างนี้ จงเข้าประตูของพระองค์ด้วยการโมทนาและเข้าบริเวณพระนิเวศของพระองค์ด้วยการสรรเสริญ จงถวายโมทนาขอบพระคุณพระองค์จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์ พระคัมภีร์พูดถึงว่าจงเข้าประตูแห่งการโมทนาและขอบคุณพระเจ้า หมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงว่าเราได้เข้ามาใกล้ชิดกับพระเจ้าในความชื่นชมยินดีและการขอบพระคุณพระเจ้าที่มีอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลาย นะครับประตูคือเครื่องหมายแห่งความอุดมสมบูรณ์ของพระเจ้า ทำไมพระเจ้าใช้คำว่าประตูประตูหมายถึงว่าเป็นประตูแกะที่พระเจ้าอวยพร ไม่มีประตูอื่น นะครับประตูที่พระเจ้าเปิดออกคือประตูแห่งพระพรของพระเจ้าที่เกิดขึ้นแต่แม้ว่าบางครั้งชีวิตของเราทั้งหลายประตูบางอย่างมันปิด แต่จะมีประตูหนึ่งที่เปิดให้เราที่พระเจ้าได้เตรียมชีวิตของเราทั้งหลายในพระธรรมสดุดีบทที่ยี่สิบสาม ข้อหนึ่งบอกว่า พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสนเอเมน พี่น้องนั้นพระองค์มองเราทั้งหลายเป็นลูกแกะของพระเจ้าในการดูแลของพระองค์ประตูแห่งพระพรของพระเจ้าที่มีที่เกิดขึ้นอยู่เหนือท่ามกลางชีวิตของเราทั้งหลาย นะครับเป็นประตูที่พระเจ้าเปิดออกพระคัมภีร์บอกว่า พระองค์จะเลี้ยงดูเราทั้งหลายเราจะไม่ขัดสนนั่นคือพระสัญญาของพระเจ้าที่มีอยู่ในชีวิตของเรานะครับหลายครั้งที่ เมื่อเราพบกับความขัดสนแต่พระเจ้าก็มีมาทันเวลาและการจัดเตรียมของพระเจ้าที่เกิดขึ้น และบางอย่างพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นนั้นพระองค์ให้สิ่งเหล่านั้นเบาลงไม่ได้หนักนะครับพี่น้องบางครั้งปัญหาเราเกิดขึ้นเราเผชิญทุกอย่างแต่ประตูแห่งพระพรของพระเจ้าแห่งการอวยพรของพระเจ้ายังมีในชีวิตของเรา บางครั้งธุรกิจในชีวิตของเราการงานการเงินเราไม่พอแต่สิ่งที่คาดไม่ถึงพระเจ้าก็จัดเตรียมอยู่เหนือท่ามกลางชีวิตของเราบางครั้งพระเจ้าส่งเพื่อน มาช่วย และบางครั้งพระเจ้าเปลี่ยนงานที่เราทำนั้นเป็นงานที่ประสบผลสำเร็จเกิดขึ้นพี่น้องหลายครั้งเป็นอย่างนั้นที่พระเจ้าให้ บางทีความเจ็บป่วยนะครับ ผมใครผ่านยุคโควิดเนี่ยมีใครไม่เป็นโควิดเลยครับ โอ้อัศจรรย์นะขอบคุณพระเจ้านะจริงๆนะคนที่ไม่เป็นนี่สุดยอดมากนะ ผมเป็นเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ <laughs> ล่าสุดนี้เพิ่งหายสามอาทิตย์เพิ่งหายจากโควิดนะ โอ้รู้สึกเป็นบ่อยมากเลย <laughs> เป็นบ่อย นะเขาจะเป็นเพื่อนกันแล้วกับโควิดตอนนี้ <laughs> สี่ห้ารอบนะเป็นตลอดนะแต่ขอบคุณพระเจ้านะพระเจ้าก็ให้ดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นแต่เป็นครั้งแรกช่วงนั้นน่ะ หนักมากนะครับครั้งแรกๆใครเป็นครั้งแรกๆช่วงนั้นเนี่ยคือถูกทิ้งไว้เลยอยู่ในบ้านสิบห้าวันนะฮะ ไม่ต้องเจอใครเลยใครจะเอา ใครจะเอาอาหารมาให้ต้องห้อยที่หน้าประตูนะครับห้ามเจอกันห้ามพูดคุยกัน ร้ายแรงสมัยนั้นโอ้ทรมานมาก หายใจแทบไม่ได้นะช่วงนั้นนะต้อง หมอก็ไม่ให้ไปรับยานะโทรแจ้งหมอก็ส่งยานะสิรินธรก็มีคนขับมอเตอร์ไซค์มาส่งพารากับ อะไรฮะ สมุนไพรอะไรนะ ฟ้าทลายโจร <laughs> มาเลยมาห้อยห้อยที่บ้านนะ โอ้หนักนะ จนมีครั้งที่สองเป็นอีกต้องไปฉีดยานะคุณหมอต้องฉีดยาเรื่องของปอดที่เกิดขึ้นแต่ขอบคุณพระเจ้าเราผ่านชีวิตผ่านเหล่านั้นเกิดขึ้นในเวลานั้นเกิดวิกฤตนะเป็นสิ่งที่น่ากลัวแต่เราขอบคุณพระเจ้าชีวิตเราทั้งหลายผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นมาหลายคนไม่ป่วยเลยต้องอัศจรรย์ต้องขอบคุณพระเจ้าฉีดไหมฉีดวัคซีนไหมคนที่ไม่ไม่ไม่ป่วยเลยฉีดเหมือนกัน คนบอกสี่เข็ม แต่ขอบคุณพระเจ้าทั้งเราจะป่วยหรือไม่ป่วยแต่พระเจ้าได้นำชีวิตของเราทั้งหลายผ่านชีวิตเราผ่านคำอธิษฐานที่มาจากพระเจ้า นะครับพระคัมภีร์ในมัทธิวบทที่เจ็ดข้อสิบสาม สิบสี่ หามาแล้วจงเข้าไปทางประตูแคบเพราะว่าประตูใหญ่และทางกว้างซึ่งนำไปถึงความพินาศและคนที่เข้าไปในทางนั้นมีมาก เพราะว่าประตูซึ่งนำไปถึงชีวิตนั้นก็คับและทางก็แคบผู้ที่ หาพบก็มีน้อย พี่น้องที่เราทั้งหลาย เราต้องขอบพระคุณพระเจ้าที่เราเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในประตูแห่งความรอดของพระเจ้าเอเมนพี่น้อง เราอยู่ในประตูที่พระเจ้าบอกแม้มันประตูจะคับแคบมันจะคนจะเดินน้อยแต่เราได้มารู้จักพระองค์และเข้าในประตูแห่งความรอดในชีวิตของเราทั้งหลายมันอาจจะลำบากอาจจะเจอกับปัญหาแต่พระองค์ยังทรงนำชีวิตของเราให้ผ่านพ้นทุกอย่างได้เราต้องขอบคุณพระเจ้าที่อยู่ในแผนการน้ำพระทัยพระเจ้าเราต้องขอบคุณพระเจ้าประตูแห่งการเลี้ยงดูประตูแห่งการปกป้องที่มาจากพระเจ้าการดูแลชีวิตของเราทั้งหลายทุกๆคนในเวลานี้เราต้องขอบคุณพระเจ้าเอเมนนะครับประการที่สอง เราขอบคุณพระเจ้าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ ดำรงเป็นนิจอยู่ในข้อที่ห้า พระคัมภีร์บอกว่าเพราะพระเจ้าประเสริฐ ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และความสุดสัตย์สุจริตของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์พี่น้องความรักมั่นคงของพระเจ้าดำรงเป็นนิจในชีวิตของเราพระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลงนะครับความรักของพระองค์ไม่ได้ขึ้นอยู่สถานการณ์หรือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในชีวิตเราหรือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราแต่ความรักของพระเจ้าความเมตตาพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายพระองค์ยังมั่นคงอยู่ในทุกสถานการณ์และไม่มีเงื่อนไขในชีวิตของเราเอเมน บางทีความรักของมนุษย์เรามีเราต้องดูสิ่งแวดล้อมความรักมนุษย์บางครั้งเราอยู่บนเงื่อนไขบางอย่าง ในชีวิตของเรานะแม้แต่บางครั้งในสามีภรรยา บางครั้งอยู่บนเงื่อนไข ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา บางครั้งอยู่ในสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่ดีก็แฮปปี้ถ้าสิ่งแวดล้อมไม่ดีก็ ก็มีปัญหา แต่สำหรับพระเจ้า ไม่มี สิ่งแวดล้อม ไม่มีเงื่อนไขในชีวิตของเราทั้งหลายพระเจ้ารักเราในความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีอยู่ในชีวิตของเรา ในพระธรรมสดุดีบทที่ยี่สิบสามข้อหก สดุดีบทที่ยี่สิบสามข้อหก บอกว่าแน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไป ตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าสืบไปเป็นนิจอาเมนพระคำพระเจ้าบอกว่าแน่ทีเดียวความดีและความรักมั่นคงของพระเจ้าจะติดตามเราเสมอไปพี่น้องความรักความดีพระเจ้าจะติดตามในชีวิตเราเมื่อไหร่พี่น้องรู้ไหมครับ เมื่อท่านตัดสินใจเชื่อในพระเยซู เมื่อท่านตัดสินใจในการเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าความรักมั่นคงพระเจ้าจะติดตามชีวิตของท่านต่อไปในชีวิตตลอดวันคืนชีวิตของเราพระคำบอกว่าอะไรครับสืบไปเป็นนิจในความรักมั่นคงของพระองค์ บางคนถามว่าถ้าคนนั้นล่ะ คนนั้นเขาเชื่อแล้วเขาเขาไม่อยู่ทำไงพระเจ้ายังรักเขาพระเจ้ายังรักเขาในความรักมั่นคงพระองค์ไม่เปลี่ยนแปลงพี่น้อง พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าเป็นมนุษย์บอกถ้าออกไปก็ออกไปเลยไม่ต้องมาใช่ไหมแต่ว่าสำหรับพระเจ้า ความรักมั่นคงของพระองค์ยังดำรงอยู่ในชีวิตของเขาเสมอไม่เปลี่ยนแปลงเขาจะไปที่ไหนความรักของพระเจ้าจะติดตามชีวิตของเขาตลอดวันคืนชีวิตของเขาเขาอาจจะหลงลืมความรักพระเจ้าได้ แต่พระองค์ไม่เคยลืมเราเห็นไหมพระองค์ไม่เคยลืมความรักมั่นคงของพระองค์ในชีวิตของเราทั้งหลายเราจึงขอบพระคุณพระเจ้าในความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายพี่น้องในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบหกเนี่ยอาจจะเยอะแต่ไม่ไม่ได้อ่าน นะแต่เราเห็นว่า ในข้อหนึ่งข้อเดียวแต่ว่าทั้งบทนั้นเนี่ย จะมีนะครับทั้งบทนั้นจะมีเดี๋ยวผม พอดีไม่ได้ให้น้องไอสำหรับเขียนทั้งหมดเพราะว่ายาวมากแต่ว่า ผมจะทำอย่างนี้พี่น้อง เราจะทำอย่างสิ่งหนึ่งนี้กัน นะครับผม ผมจะอ่านเป็นบางข้อจะไม่อ่านทั้งหมดในบทที่หนึ่งร้อยสามสิบหก อย่างข้อที่หนึ่งผมจะอ่านว่าจงโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงพระกรุณา และพี่น้องพระกรุณาคุณพระพี่น้องบอกเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจทดสอบดูทดสอบดูนะ เราดูพระคำพระเจ้า จงโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าผู้อยู่เหนือท่านทั้งหลายเพราะ ลงอาเมนเอาโอเคนะครับข้อสามบอกจงโมทนาขอบพระคุณถวายแด่พระองค์ผู้เป็น พระเจ้าเหนือเจ้าทั้งหลาย อาเมน ถวายแด่พระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์ด้วยความเข้าใจ ทั้งหมดเลยจะพูดอย่างนั้นนะครับทั้งหมดจะพูดอย่างนั้นในบทที่หนึ่งร้อยสามสิบหกที่กษัตริย์ดาวิดได้พูดถึงทั้งหมด เกิดขึ้นจากความรักมั่นคงของพระเจ้าในชีวิตของเรานี่คือทั้งหมดในชีวิตเราทั้งหลายเป็นความรักมั่นคงของพระองค์ที่เกิดขึ้น นะครับพระคำของพระเจ้าบางตอนบอกความรักมั่นคงเกิดขึ้นทุกเวลาเช้าในชีวิตของเราเมื่อเราตื่นขึ้นมาความรักพระเจ้าใหม่สดเสมอ นะความรักพระเจ้า ประทานให้เราทุกวันทุกวันที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเราจึงต้องขอบพระคุณพระเจ้าในความรักมั่นคงของพระองค์ที่ดำรงอยู่เป็นนิจอยู่เหนือชีวิตเราพระธรรมเยเรมีย์บทที่สามสิบเอ็ดข้อสามได้พูดอย่างนี้นะพี่น้องเราดูด้วยกัน พระเจ้าทรงปรากฏแก่เขาจากที่ไกล ตรัสว่า เราได้รักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์ เพราะฉะนั้นเราจึงมีความรักมั่นคงต่อเจ้าสืบไป อาเมนพี่น้องถ้าเข้าใจบริบทพระคัมภีร์ตอนนี้ในเรื่องของเยเรมี เยเรมีเป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้เผยวจนะ เป็นผู้ที่พูดถึงความรักมั่นคงของพระเจ้าประกาศความรักพระองค์ยิ่งใหญ่แต่ไม่มีใครตอบสนองเลย เยเรมีจึงเป็นผู้เผยวจนะที่เต็มไปด้วยน้ำตา ร้องไห้แล้วร้องไห้อีกที่ชนชาติอิสราเอลที่ลืมความรักมั่นคงของพระเจ้าเยเรมีจึงรู้ว่าแม้แต่ไกลพระเจ้าก็ยังเห็นพระองค์ยังตรัสว่านี่คือความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อชนชาติของพระเจ้า พี่น้อง พระองค์มองมาแต่ไกลในชีวิตเราทั้งหลาย พระองค์มองเราทั้งหลายแต่ละคน บางคนบอกว่าโอ้พระเจ้าพระเจ้าจะรู้เหรอว่าเราอยู่ตรงไหน พระเจ้ารู้เหรอว่าเรา ทำอะไรอยู่พระเจ้ามองลงมา ในความรักมั่นคงของพระเจ้า พระองค์มองลงมาเพื่อเห็นชีวิตของเราทั้งหลายในความรักของพระเจ้าที่เกิดขึ้นในชีวิตเราทั้งหลายพี่น้อง นะครับ เราจึงขอบคุณพระเจ้าทุกสิ่งในชีวิตของเราทั้งหลายที่พระองค์ทรงรักเราด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ในเอเฟซัสบทที่สองข้อสี่และข้อห้า แต่พระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระกรุณาเพราะเหตุความรักอันใหญ่หลวงซึ่งพระองค์ทรงรักเรานั้นถึงแม้ว่าเมื่อเราตายไปแล้วในการบาปพระองค์ยังทรงกระทำให้เรามีชีวิตอยู่กับพระคริสต์ซึ่งท่านทั้งหลายรอดนั้นก็ รอดโดยพระคุณพี่น้องที่รักทั้งหลาย พระเยซูคริสต์เปี่ยมด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่ ความรักที่พระองค์ตายเพื่อเราที่กางเขน พระองค์ยอมเข้ามาในโลกนี้เพื่อแม้แต่มีคนบาปเพียงคนเดียวแต่พระองค์ยอมตายเพื่อเรา วันนี้พระองค์รักเราพระองค์ให้คุณค่าในความรักของพระองค์พระองค์ยอมตายที่กางเขนและถูกฝังไว้ในวันที่สาม และพระองค์ได้เป็นขึ้นมาจากความตาย นี่คือความรักของพระเจ้า ที่มีในชีวิตเราทั้งหลาย เราจึงหลุดพ้นแท้จริงเราทั้งหลาย ได้ตายต่อบาปเมื่ออะไรเมื่ออาดัมเอวาไม่เชื่อฟังพระเจ้า อาดัมเอวาไม่เชื่อฟังพระเจ้า เชื้อแห่งความบาปทุกอย่างได้ตกมาถึงชีวิตของเราทั้งหลาย พี่น้องเวลาเราไปบอกคนปัจจุบันบอกว่าคุณเป็นคนบาปเนี่ยเราพูดเราพูดผิดนะเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเขาไม่เป็นคนบาป นะแต่เขาเป็นคนบาปเพราะว่าเกิดจากเชื้อแห่งการไม่เชื่อฟังพระเจ้าที่เป็นพันธุกรรมเกิดขึ้นในชีวิตเรา ไม่ใช่ทุกคนเป็นคนบาปเพราะทำบาป แต่เพราะความบาปที่ตกทอดมาจากอาดัมและเอวาที่เกิดขึ้น นะดังนั้น บางทีคริสเตียนไม่เข้าใจไปเถียงกับคนที่เขาไม่เป็นคริสเตียนบอกคุณเป็นคนบาปเพราะคุณทำบาปบาปนั้นบาปนี้ นะครับ เพราะการไม่เชื่อฟังพระเจ้าเราทุกคนได้ตายต่อบาปหมดแต่เราได้มีชีวิตใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งด้วยเปี่ยมด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์ที่ยอมตายเพื่อเรา พี่น้องที่รักทั้งหลาย นะครับเราขอบคุณพระเจ้าในความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ยอมตายไถ่บาปแก่เราทั้งหลายที่กางเขนเอเมนพี่น้องเรารับความรักพระเจ้าเราจึงไม่ได้เป็นคนบาปอีกต่อไปแต่เราเป็นคนชอบธรรมเป็นลูกของพระเจ้าอยู่ในชีวิตเราทั้งหลายเมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าเราจึงขอบพระคุณพระเจ้าเสมอในชีวิตของเราที่พระองค์ทรง นำชีวิตเราทุกวันประการที่สามประการสุดท้าย นะครับ ความสัตย์สุจริตของพระองค์ดำรงทุกชั่วชาติพันธุ์อยู่ในข้อที่ห้า มันมีว่าเพราะความรัก ประเสริฐความรักมั่นคงดำรงความสัตย์สุจริตของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์พี่น้องเราต้องเข้าใจว่าทำไมพระคำของพระเจ้าได้พูดถึงเรื่องความสัตย์ซื่อของพระองค์ที่ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ในชีวิตของเราทั้งหลายถ้าเราจำพระวจนะคำพระเจ้าในพันธสัญญาของพระองค์เมื่อพระเจ้าได้ทำต่อมนุษย์พระองค์บอกว่าเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้าพระองค์จะอวยพรเราทั้งหลายกี่พันชั่วอายุคน ก็พันชั่วอายุคนนั่นแหละ เพราะการอวยพรพระเจ้าทุกชั่วชาติพันธุ์ พระเจ้าจะอวยพรเราทั้งหลายในในพระลักษณะของพระเจ้าพี่น้องความสัตย์ซื่อของพระเจ้าเนี่ยจะดำรงอยู่ แม้บางครั้งในความล้มเหลวในชีวิตของเรา และความสัตย์ซื่อของพระเจ้าจะสะท้อนพระลักษณะของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเราทั้งหลายที่ไม่เปลี่ยนแปลง ความสัตย์ซื่อหมายถึงอะไร ความสัตย์ซื่อหมายถึง ความมั่นคงและการไว้วางใจในพระลักษณะของพระเจ้าทุกวันในชีวิตของเรา นั่นคือความสัตย์ซื่อของพระเจ้า และยิ่งพระเจ้าสัตย์ซื่อ เลี้ยงดูเราทั้งหลายทุกวันนะครับความสัตย์ซื่อของพระองค์ในการอวยพรของพระเจ้าในชีวิตของเราทั้งหลายทุกวัน ในการงานในตำแหน่งชีวิตเราทั้งหลายความสัตย์ซื่อของพระเจ้าในการดูแลชีวิตของเราทั้งหลายทุกวัน นั้นเป็น ความสัตย์ซื่อของพระเจ้านะในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่เก้าสิบ ได้กล่าวอย่างนี้นะ ความซื่อตรงของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ พระองค์ผู้ทรงสถาปนาแผ่นดินโลกมันก็ตั้งอยู่ นั่นคือพระสัญญาพระเจ้าในความสัตย์ซื่อที่มีนะครับพี่น้องนะครับพระเจ้าไม่เพียงแต่สัตย์ซื่อต่อมนุษย์ที่เกิดขึ้นแต่พระเจ้าสัตย์ซื่อต่อธรรมชาติที่พระเจ้าทรงสร้างพระคำของพระเจ้าบอกว่าอะไรครับบอกว่าพระองค์ทรงสัตย์ซื่อดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์และพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อใน การสถาปนาแผ่นดินโลกที่จะตั้งอยู่นั่นหมายความว่าพระเจ้าดูแลไม่เพียงแต่ดูแลชีวิตของเราทั้งหลายพระองค์ยังดูแลธรรมชาติที่อยู่ในท่ามกลางชีวิตของเราทั้งหลายเวลานี้นะ โลกที่เต็มด้วยมลพิษหลายอย่างเวลานี้ก็บอกว่า บางประเทศเนี่ย ต้อง เสียเงินค่าธรรมชาติที่เกิดขึ้นที่ถูกทำลายสิ่งแวดล้อมทำลายแต่ประเทศที่ไม่ไม่ทำลาย ธรรมชาติอะไรเลยนะครับก็จะได้เงินทุน จากค่าของ ธรรมชาติที่ไม่ได้ถูกทำลายไปเดี๋ยวนี้โลกเขามีอย่างนั้นจริงๆที่เกิดขึ้นแต่พระเจ้าของเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อดูแลชีวิตของเราทั้งชีวิตเราและธรรมชาติที่พระเจ้าให้ในชีวิตเราทั้งหลายในพระธรรมกันดารวิถีนะครับยี่สิบสามข้อที่สิบเก้า พระเจ้าไม่ใช่มนุษย์ที่จะ มุสาไม่ได้มุสาและไม่ได้เป็นบุตรมนุษย์จึงไม่ต้องกลับใจที่พระองค์ตรัสไปแล้วพระองค์ก็ทรงจะไม่ทรงกระทำตามหรือที่พระองค์ทรงลั่นวาจาแล้วจะไม่ทรงกระทำให้สำเร็จหรือพี่น้อง พระเจ้าสัตย์ซื่อในชีวิตของเรา พระองค์สัตย์ซื่อในการดำเนินชีวิตในครอบครัวของเราทั้งหลายในตัวเรา พระเจ้าไม่เคยมุสาในชีวิตของเรา นะครับพระองค์ผู้ดำรงในความสัตย์ซื่อในชีวิตเราเมื่อพระองค์ตรัสอย่างไรพระเจ้าจะทำสำเร็จพี่น้องถ้าเราจะรู้ว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อแค่ไหนในชีวิตเราพระวจนะคำพระเจ้าที่สัญญาไว้สิ่งที่พระเจ้าตรัสจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราทั้งหลาย เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงทำพันธสัญญานั้นในชีวิตของเรา พี่น้องพระองค์ทำพันธสัญญาหมายว่าพระองค์ต้องการที่จะสำแดงสิ่งที่พระองค์สัญญากับในชีวิตของเราทั้งหลายซึ่งกันและกันที่เกิดขึ้น นะครับ เราขอบคุณพระเจ้านะครับผมแบ่งปันเสมอว่าเมื่อครอบครัวมาเชื่อพระเจ้าหนึ่งคนพระเจ้าก็นำทีละคนทีละคนจนคุณพ่อคนสุดท้าย และพระเจ้าทำพันธสัญญาที่ยิ่งใหญ่เหนือครอบครัวเราที่เกิดขึ้น นะครับ สิ่งที่พระเจ้าทำเกินความเข้าใจของเรา และพระเจ้าก็ทำอยู่ในลูกหลานของเราที่เกิดขึ้นที่มาจากพระเจ้าเพราะนั่นคือพันธสัญญา เมื่อไหร่ก็ตามเมื่อเราตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงทำพันธสัญญาพระองค์แห่งความสัตย์ซื่อของพระเจ้าในชีวิตของเราเอเมน เห็นไหมนะพระเจ้าดูแลชีวิตของเราทั้งหลายเมื่อพระเจ้าตรัสพระองค์จะไม่มุสาพระองค์จะให้สำเร็จอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนเพราะมีข้อสุดท้ายก่อนที่จะจบลง ในปฐมกาลบทที่เก้าข้อที่สิบสองถึงสิบหกนะครับ พระเจ้าตรัสว่านี่แหละเป็นเครื่องหมายแห่งพันธสัญญา ซึ่งเราได้ตั้งไว้สำหรับเรากับพวกเจ้า ทั้งบรรดาสัตว์ที่มีชีวิตที่อยู่กับเจ้าสืบไปทุกชั่วอายุ คือเราตั้งรุ้งของเราไว้ที่เมฆและรุ้งนั้นจะเป็นเครื่องหมายแห่งพันธสัญญาระหว่างเรากับเจ้ากับโลก เพื่อเราให้เมฆเหนือแผ่นดิน และให้มีรุ้งขึ้นที่เมฆนั้น เราจะระลึกถึงพันธสัญญาของเราระหว่างเรากับเจ้าและบรรดาสัตว์ที่มีชีวิตและนำเจ้าและน้ำจะไม่ท่วม ไม่ทำลายบรรดาสัตว์ โลกอีกเลยเมื่อรุ้งที่เมฆเราจะดูรุ้งนั้นและระลึกถึงพันธสัญญาถาวรระหว่าง พระเจ้ากับบรรดาสัตว์ โลกที่มีชีวิตซึ่งอยู่บนแผ่นดินโลก พระองค์ทำพันธสัญญาในชีวิตของเราทั้งหลายหลายเรื่องที่พระเจ้าทำพันธสัญญาพระองค์แห่งความสัตย์ซื่อในชีวิตของเราพระองค์ทรงทำพันธสัญญากับโนอาห์และครอบครัวของเขาว่าพระองค์จะไม่ให้น้ำท่วมโลกอีกต่อไป นะครับงั้น พี่น้องไม่ต้องกลัวมีข่าวบอกน้ำจะท่วมโลกน้ำจะอะไรต้องไปอยู่ที่สูงนะพระสัญญาพระเจ้าไม่มี นะครับพระองค์สัญญาแล้วว่าจะไม่มีน้ำท่วมโลกอีกต่อไปพระองค์ทำพันธสัญญาและพระองค์ทรงทำพันธสัญญากับเราทั้งหลายและบอกว่าอำนาจของมารซาตานวิญญาณชั่วอำนาจแห่งความมืดไม่สามารถทำร้ายเราได้พระองค์ทำพันธสัญญาแห่งความเป็นพ่อกับลูกที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราทั้งหลายเราต้องขอบพระคุณพระเจ้าในชีวิตของเราที่เกิดขึ้น นะครับพี่น้องเราขอบคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เลี้ยงดูเราเราขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราเข้าไปยังประตูแห่งการเลี้ยงดูของพระองค์เราขอบคุณพระเจ้าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ที่ดำรงอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายไม่เคยเปลี่ยนแปลงพระองค์รักเราอย่างไรพระองค์จะยังรักเราอย่างนั้นเราขอบคุณพระเจ้าในความสัตย์ซื่อของพระองค์ ที่สัตย์ซื่อในการเลี้ยงดู เราทั้งหลายและอวยพรพระคัมภีร์บอกว่าทุกชั่วชาติพันธุ์ทุกยุค ทุกสมัยพระเจ้าจะทรงอวยพรเหนือลูกหลานของเราโดยพระคุณและความรักของพระเจ้าอยากให้เรายืนขึ้นด้วยกันพี่น้องเราจะตอบสนองต่อพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ